ใช่ แล้วรอยนิ้วมือในที่เกิดเหตุล่ะ
อืมฉันว่าไม่มีนะ มีแต่รอยนิ้วมือของสามีภรรยาเนี่ย
ใช่ เลสเตอร์กรีนว่าไงนะเรื่องงัดเข้าอพาร์ตเมนต์แซนเดอร์สเนี่ย
เป็นการเลียนแบบสไตล์ของเขา มีหนังสือพิมพ์รวมภาพด้วย อะไร
บางครั้งที่เรายืนมองแผนที่เนี่ยชื่อประเทศเขียนไว้ใหญ่จนเรามองไม่เห็นมันเลย
เห็นอะไร
ไปหยิบเสื้อคลุม
คะ
ค่ะสวัสดี
คุณแซนเดอร์สสวัสดีครับเราเป็นตัวแทนโดนัลด์บรูซคนที่ต้องโทษคดีทำร้ายลีอาแซนเดอร์สครับขอเข้าไปได้ไหม
ลูกชายฉันหลับอยู่นะคะ
ฉันเอ่อชอบเอ่อเข็มกลัดคุณจังเลยของเก่าเหรอคะนั่นน่ะ
ค่ะขอบคุณเอ่มครักสามีฉันมันเป็นของแม่เขาค่ะ
คุณเริ่มคบกับคลาร์กเมื่อไหร่ครับ
เราแค่จะเอ่อระบุเวลาให้แน่นอนเท่านั้นเองอะ
เป็นหลังจากที่ลีอาถูกคนทำร้ายแล้วแน่นอนบอกได้ตรงนี้เลย
แปลกนะครับเพราะว่าที่ทำงานคุณไม่ได้บอกแบบนั้นเลยเนี่ย
ใช่คุณเริ่มทำงานกับคลาร์กแปดเดือนก่อนที่จะเกิดเหตุและพวกเขาบอกว่าคุณสนิทกันตั้งแต่แรกเลย
เราชอบกันนะใช่แต่ไม่ได้มั่วกันนี่คุณจะพูดอะไรเนี่ยฮะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคลาร์กเคยพูดไหมว่าชีวิตจะดีแค่ไหนถ้าลีอาไม่อยู่นะครับ
ฉันว่าพวกคุณกลับไปเถอะ
คุณแซนเดอร์ส
ไม่
ค่ะฉัน โอ๊ยไม่รู้สิทำไมคลาร์กถึงจะเอ่ออยากฆ่าลีอาทำไมไม่แค่หย่าเท่านั้นน่ะ
ผมเลิกตั้งคำถามตัวเองแบบนั้นตั้งแต่เป็นตำรวจแล้ว
โอเคแต่ว่าลีอาบอกว่าเธอถูกชายผิวดำทำร้ายนี่นาแล้ว
เปล่าคลาร์กบอกว่าเธอบอกเขาในรถ แค่คำพูดเขา เชื่อเถอะคนเจ็บถูกชี้นำให้เชื่อได้ว่าดำหรือขาว
อืมหรือขาวหรือดำ เข็มกลัดนั่น
อะไร
เข็มกลัดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้
คุณพูดเรื่องอะไร
เดี๋ยวนะ ดูนั่นสิ นั่นรายการของที่ถูกขโมยจากอพาร์ตเมนต์แซนเดอร์สเมื่อหกปีก่อนเนี่ยดูรายการที่ห้านี่สิ
สร้อยทองคำกับเข็มกลัดรูปนกยูงประดับเพชรกับ ทับทิม เขาแต่งมันใหม่
คุณจะทิ้งสมบัติของตระกูลเหรอ
เข้ามาแล้ว
คุณมาทำไมที่นี่
เย็นไว้ครับคุณแซนเดอร์ส
คุณตามสืบผมคุณคุยกับลูกจ้างผม
ไม่ผิดกฎหมายครับนี่ทำไมเหรอฮะ
รบกวนเมียผมครอบครัวผมอะ
คืออยากจะบอกไหมว่าทำไมเครื่องเพชรที่ถูกขโมยถึงอยู่บนเสื้อเมียคุณนะคะ
<laughs> นี่คุณคุณพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
คุณทำร้ายลีอาคุณอยากทำร้ายเธอเพื่อไปอยู่กับเคลลี่ทำให้ดูเหมือนเป็นการปล้น
แต่ว่าลีอาไม่ตายคุณจึงชี้นำเธอให้เชื่อว่าเธอถูกทำร้ายโดยคนดำ
แต่คุณไม่ได้กำจัดเครื่องเพชรใช่ไหมล่ะนั่นแหละที่ ปรักปรำคุณได้ ขยับตัวอีกแขนหักแน่
คิดว่าเป็นนักกีฬาหรือไงคุณไม่หนุ่มแล้วนะ
หนุ่มกว่าคุณแล้วนะ
คุณน่าจะโทรตามผมไปให้ไปช่วย
อ๋อเหรอ คุณตกลงร่วมสืบคดีกับอัยการเขตแมนไฮม์ศัตรูของคุณในคดีเก่าๆของเคลบอน
อืม
หยุดก่อนจะได้ไหมเนี่ย
ยังอีกสองหน เราได้ชื่อเสียงจากการเปิดโปงห้องแลบ และอัยการเขตแมนไฮม์เพิ่งเข้าใจเรื่องการชิงตำแหน่งอัยการสูงสุดนะ โอ้ย
เธอจะสนับสนุนคุณ
ใช่ ก็ไม่งั้นผมออกสื่อโดยไม่มีเธอ คืองี้นะ ผมทำให้ศัตรูโหวตให้ได้แต่ไม่อาจทำให้ เพื่อนร่วมงานทำแบบนั้นนะ
คุณหมายถึงเพื่อนเหรอ
เปล่า
คุณจะพูดนะ
ไม่ใช่เลยทำไม
เปล่าหรอก
โอเค
ให้เซ็นหนังสือรุ่นไหม
ไปเลยหมดธุระแล้ว
<laughs> เพื่อนร่วมงานเหรอ